นี่ครับ บรรยากาศวัดหลวงปู่ นี่กระโบสถ์สีขาวสวยกับกับ เอ ดี วี นะครับ เอ ดี วี บางวันไรเดอร์นะครับ บางวันไรเดอร์อันนี้บางวันไรเดอร์พาเที่ยวเที่ยววัด หลวงปู่พื้นที่วัดน้อยเหมือนกันเนาะหลวงปู่เนาะ พื้นที่วัดประมาณกี่ไร่หลวงปู่
ไม่รู้สิ
พื้นที่น้อยอยู่เนาะ ยาวไปนี้ไปติดคลอง
มันพูดยากมัน ก่อนมันก็เยอะมันเป็นที่มันบุกรุกกันไง
ยาวไปถึงบ่อบัวไหมหลวงตา
ถึง มันมันไปนู่นมัน
ตอนนู้นก็ใช่ใช่ไหมตรงป่ารกๆเนอะ
มีใบจับตุงจับจองอะไรมาก่อนมันเป็นที่รกร้างอ่ะเป็นที่ประชานี้
ครับ
มันก็เลยเสื่อมมันก็เลยคนจับเขาเอาจับจองกันเยอะ เหลือแค่คืน
ตรงนี้เลยเลยมุมเนาะเล็กเลยเนาะ ครับบรรยากาศวัดหลวงปู่ อยู่ใกล้ๆแต่ไม่มีโอกาสได้มา มาถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย กำลังพัฒนานะครับหลากหลาย ตรงนี้โควิดก็ซบเซาลงหน่อยหนึ่งเพราะว่าผู้คนก็ไม่ค่อย เข้ามาชมเท่าไหร่ นี่ครับมีร้านอาหารมีร้านกาแฟ นี่นี่มีประติมากรรมงานปั้น เห็นนะครับ